หลายๆ คนที่เป็นเจ้าของรถเมื่อคุณใช้รถไประยะหนึ่ง อาจมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ไม่เย็น เครื่องยนต์สั่นเดินไม่เรียบ เกียร์กระตุก ไฟหน้ารถไม่สว่าง สตาร์ทรถไม่ติดเมื่อจอดรถทิ้งไว้นานๆ สิ่งเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ คือเปลี่ยนอะไหล่ แต่นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายที่ตามมา วันนี้เรามีนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโลกจากญี่ปุ่น กับตัว Nanopulser หลายคนคงยังงงอยู่ว่าเจ้าตัวนี้มันคืออะไรนะครับ แล้วจะช่วยรถคุณได้อย่างไร เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัว Nanopulser นั้นทำงานอย่างไร Nanopulser เทคโนโลยี Nano Microchip มาตรฐาน วี ซี ซี ไอ ให้ค่าความคงทนและค่าความเสถียรคงที่ของคลื่นความถี่ไฟฟ้าสูง และมีขนาดเล็กมากที่สุดในโลกปัจจุบัน สามารถทนอุณหภูมิความเย็นจัดได้ถึง ลบสามสิบ องศาเซลเซียส จนถึงความร้อนสูงสุดที่ เก้าสิบ องศาเซลเซียส สามารถป้องกันความชื้นและกันน้ำได้เป็นอย่างดี มี ซี พี ยู และโปรแกรมซอฟต์แวร์อัจฉริยะ สร้างคลื่นความถี่ไฟฟ้าสูง แรงดันต่ำ ทำให้สมรรถนะของรถยนต์เกิดความสมบูรณ์สูงสุด มีมาตรฐานการรองรับจากสถาบันชั้นนำของโลกและหน่วยงานราชการไทย จากการทดสอบทั้ง สี่ อย่าง เครื่อง Dyno Test การที่แรงม้าเพิ่มแรงบิดสูงขึ้น รอบการทำงานน้อยลง จึงเป็นผลชัดเจนที่สามารถช่วยประหยัดน้ำมันได้ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่อง โอ บี ดี Scan เมื่อวัดระบบการทำงานของเครื่องยนต์ ไม่มีค่าสวิง จึงชัดเจนในด้านการทำงานของระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์สูงสุด เครื่องวัดคลื่นความถี่ไฟฟ้า เมื่อวัดแล้วปรากฏคลื่นความถี่ไฟฟ้ามีค่าความเสถียรคงที่ตลอดเวลา จึงชัดเจนในด้านการจ่ายน้ำมันและการจ่ายอากาศ ไม่มีค่าความผิดพลาด จึงช่วยประหยัดน้ำมันและตอบสนองอัตราเร่งที่ดีกว่าเดิม และยังช่วยทำให้กระแสไฟไม่เกิดการกระชาก จึงทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ภายในรถยนต์เกิดการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสมบูรณ์สูงสุด และยังช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เครื่องโวลต์มัลติมิเตอร์ เมื่อนำโวลต์มัลติมิเตอร์ทดสอบจะเห็นค่าแรงดันไฟฟ้า มีความเสถียรคงที่ตลอดเวลาขณะขับขี่ทุกรอบจังหวะของความเร็ว จึงช่วยทำให้กล่องสมองกล อี ซี ยู เกิดการประมวลผลที่สมบูรณ์สูงสุด สามารถควบคุมคำสั่งได้ถูกต้องแม่นยำ จึงช่วยให้เกิดการจ่ายน้ำมันแม่นยำมากขึ้นตลอดเส้นทางการเดินทาง และช่วยให้ระบบเซ็นเซอร์ของอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงเซ็นเซอร์ของระบบความปลอดภัยในการขับขี่มีความสมบูรณ์สูงสุด ช่วยให้ผู้ขับขี่ที่ติดตั้ง Nanopulser เพิ่มความมั่นใจได้สูงสุดตลอดทุกเส้นทางของการเดินทาง
สวัสดีครับ ผมวิทยาประยง เป็นผู้จัดการบริษัท ที เอส เอส Accessory ในกลุ่มบริษัทไทยยานยนต์ Nanopulser นี่ผมรู้จักมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เป็นตัวที่ขายในเมืองไทยนะครับ เริ่มรู้จักมาได้สัก ห้าหก ปีมาละ ก่อนที่จะนำเข้ามาขายนะครับ หลังจากที่ผมลองใช้นะครับ สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้ง่ายๆก็คือ ไฟ หน้ารถนะครับ ไฟในตัวรถสว่างขึ้นนะครับ อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือประหยัดน้ำมัน เพราะผมเป็นคนชอบเดินทางไกลนะครับ รถผมสามารถจะ ใช้น้ำมันหนึ่งถัง ไปถึงเชียงใหม่ ก็ ติดมาสองปีแล้วครับ อย่างทริปหนึ่งเนี่ยที่ผมไปหัวหินที่ผมไปเกือบทุกอาทิตย์ ผมจะใช้น้ำมันอยู่ประมาณแปดร้อยบาทไปกลับนะครับ
แล้วหลังจากอันนี้คือก่อนติดหรือหลังติด
หลังติดครับ
แล้วก่อนติด
ถ้าเผื่อก่อนติดเนี่ยผมจะใช้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยครับก็เป็น เรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดปัญหาเรื่องมลพิษ นะครับ ในการทำลายแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเราสามารถจะใช้อายุแบตเตอรี่ได้ยืนยาวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของระบบไฟในรถ ก็ ทำให้ ระบบวงจรไฟฟ้าในรถก็ มีอายุยืนยาวมากขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมพงกิจองค์ศิริวัฒนานะครับ หนึ่งในกรรมการบริหารของบริษัทมิราจคาร์ดิโอจำกัดนะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเหตุผลที่เพราะอะไรเราถึงเลือกทำตลาดตัว Nano Pulser นะครับ วันนี้ต้องบอกครับว่า Nano Pulser เนี่ย หลังจากที่เราได้ค้นหาถึง ค้นพบถึงงานวิจัยนะครับของ Nano Pulser เนี่ยจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็ต้องบอกเลยว่า ตัวเนี้ย สามารถทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่าสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับรถยนต์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การลดอัตราน้ำมันในรถยนต์นะครับ แล้วก็เลือก เรื่องของประสิทธิภาพของระบบไฟในรถยนต์เนี่ย นะครับ มันจะดีขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งครับที่เป็นบทพิสูจน์ในในความเป็นมาตรฐานของ Nano Pulser คือว่า ตัวเนี้ยได้รับสิทธิบัตรนะครับ ต้องบอกสิทธิบัตรเนี่ยไม่ใช่จากประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือประเทศไทย แต่เป็นสิทธิบัตรระดับโลกเลยนะครับ จากองค์การ ดับเบิลยู ไอ พี โอ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ หรือว่า Product ที่ มีความเป็นมาตรฐานอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยจะผ่านมาตรฐานสิทธิบัตรของ wipo สิ่งแรกนะครับหลังจากที่ Mirage Audio เราได้ทำการพิสูจน์ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เราก็ค้นพบว่าการติดตั้งเนี่ยง่ายมากครับเป็นกล่องกล่องเล็กนิดเดียวครับ ข้างในอ่ะเราเราเห็นถึง ซี พี ยู ที่ซ่อนอยู่ในในกล่องเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ากล่องใน อี ซี ยู ในท้องตลาดเนี่ยต้องทำการจูนรถนะครับ จะต้องทำการติดตั้งนะครับที่ ยากลำบากครับแต่ตัวนี้ติดตั้งง่าย นะครับแล้วก็มีความฉลาด นะเพียงติดตั้งไว้ปุ๊บเนี่ยเราค้นพบว่าระบบไฟของรถเนี่ยเสถียรนะครับแล้วก็ไฟหน้ารถก็สว่างขึ้นด้วย นะฮะ สัมผัสจากลูกค้าเนี่ยที่ที่ให้ ความคิดเห็นกับเรามาเนี่ย เขาก็แจ้งว่านะครับจากปกติเนี่ยอัตราการเหยียบคันเร่งเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัตราเร่งสมมติว่าวิ่งได้หนึ่งร้อยกิโลนะครับ แต่ตัวเนี้ยหลังจากติดตั้งไปปุ๊บเนี่ยเขาเหยียบอัตราเร่งแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วิ่งได้ อัตราเร่งที่หนึ่งร้อยกิโล นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ทำให้ระบบอัตราเร่งของรถเนี่ยดีขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ที่ผมมองว่าจะทำให้ทุกท่านชอบแน่เลยก็คือว่าเรื่องของระบบไฟนะครับสำหรับรถที่เป็นไฮบริดนะครับรถไฮบริดเนี่ยหลายคนกลัวนะครับว่าเฮ้ยเราจะใช้แบตเตอรี่ได้อย่างมากก็ สามปีห้าปีหรือเปล่าเดี๋ยวมีปัญหาแต่หลังจากติดตั้งตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ย ระบบไฟของท่านจะนิ่งขึ้น ครับสำหรับตัว Nano Pulser เนี่ย นะครับก็เชื่อว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยทราบถึงประสิทธิภาพการใช้งานมาระดับหนึ่งแล้ว แต่สิ่งหนึ่งครับที่จะเป็นบทพิสูจน์ก็คือว่าท่านต้องลองใช้ครับ